ติดชีวิตพอครับวันนี้มากินวันแม่นะครับ มาจากคุณแม่น้อยนะฮะ กับคุณพ่อออสนี่ แล้วก็เบิ้ลโดยวันเกิดเฟก พอดีเลยนะฮะ ไม่ได้เกิดวันแม่หรอกใกล้ๆกัน ไม่ยอมอั้นไว้ก่อนนะน่าจะอั้นไว้ก่อนจะได้เป็นเกิดวันแม่ ไม่ทัน ก็มากินที่ชาบูซีดนะฮะ ตอนนี้เราก็ย่างกุ้งภูเขาไฟไปละ อ้าวกุ้งหมด โอเคครับก็วันนี้เบิ้ลสองเลยพาไปทำบุญแล้วนะครับช่วงเช้านะครับก็ มา ทานอาหารกันต่อที่ชาบูซีดนะครับแถวหัวทะเลนะ ก็กินได้แล้ว 50% แล้วนะครับตอนนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปกันสมาชิกมากันครบแล้วมาโดยคุณแม่ลุง พี่พันธ์ พี่ขิม พี่เฟก คุณย่านะครับอาไอ
นี่มีคนมาช่วยด้วย
คุณปู่นะอันนี้พี่เฟก นี่พี่พอนะเจ้าของช่อง ทำหน้าที่เสิร์ฟดีแล้วนะฮะ แล้วพี่ Perfect หันมาให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวก็ปีหน้าไปเรียนกับพ่อแล้วฮะ ถ้าไม่ไปเรียนกับพ่อพ่อไม่ส่งเรียนฮะ โอเค วันนี้เลยนะฮะ วันที่10เลยวันเกิดเลย โอเคครับวันเกิดจะให้อะไรพ่อฮะ โอ้โห เลิกถ่ายเลย
อย่างเดียวอ่ะ
เลิกถ่ายเลย
แล้วบอกเลยนะอายุ18ทำงานได้แล้ว
เฮ้ยอายุ18แล้วเนี่ย อายุ18อันนี้เท่าไหร่นะ
นับวันรอนะ
นี่รอขิมอายุ18โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ พอส bye bye หน่อย เงียบโอเคครับ